กระบะ Isuzu D-Max V-Cross Highlander ติดตั้งโช้คอัพใหม่โช้คอัพ Old Man Emu โช้คอัพ Old Man Emu เมื่อเทียบกับโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงาน จะเห็นชัดเจนได้ว่าโช้คอัพ Old Man Emu ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่เท่าตัวเมื่อเทียบกับโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงาน โช้คอัพขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ ควบคุมการดีดของตัวคอยสปริงและแหนบได้ดี โช้คอัพ Old Man Emu มีระบบวาล์ว Auto ควบคุมการดีดของคอยสปริงได้ดีทำให้อาการสะเทือนดีดเด้งมายังห้องโดยสารลดลง นั่งโดยสารนุ่มนวลสบายสมรรถนะหนึบนิ่ง โช้คอัพ Old Man Emu ด้านหน้าติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน ลดอาการโคลง ลดอาการสะเทือน ควบคุมรถได้ดี ขับขี่อย่างมั่นใจ โช้คอัพ Old Man Emu ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงานในรถกระบะ Isuzu V-Cross และกระบะทุกรุ่นทุกโฉมทุกยี่ห้อ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง ลดอาการสะเทือน ลดอาการโคลง ขับขี่อย่างมั่นใจ สมรรถนะหนึบนิ่ง โช้คอัพ Old Man Emu ใช้ดี ใช้อึด ใช้ทน ใช้จนลืม ไม่จุกจิก ท่านที่เคยใช้ชุดช่วงล่างของ Old Man Emu ท่านจะประทับใจในความอึดความทน ติดตั้งครั้งเดียวใช้ได้นานแสนนาน นี่คือจุดเด่นของโช้คอัพ Old Man Emu ที่ผู้ใช้หลายๆท่านประทับใจ โช้คอัพ Old Man Emu ใช้ดี ใช้อึด ใช้ทน เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง นั่งโดยสารนุ่มนวลสบาย ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆแน่หน้าในรถ Isuzu V-Cross รถกระบะทุกรุ่นทุกยี่ห้อ อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ตรงมาที่เมิร์ด4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 Isuzu D-Max Highlander Isuzu D-Max Isuzu V-Cross ทุกรุ่นทุกโฉม ติดตั้งโช้คอัพ Old Man Emu นุ่มนวลหนึบนิ่ง ขับขี่อย่างมั่นใจ โช้คอัพ Old Man Emu คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน นุ่มนวลหนึบนิ่ง ในรถกระบะทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ด้านหลังรถ Isuzu V-Cross ติดตั้งโช้คอัพ Old Man Emu โช้คอัพ Old Man Emu ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่เมื่อเทียบกับโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงาน จะเห็นได้ว่าโช้คอัพ Old Man Emu ขนาดกระบอกใหญ่ ลูกสูบใหญ่เท่าตัว ทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายหลังจากติดตั้งโช้คอัพ Old Man Emu นอกจากนี้โช๊คอัพโอนแมน Emu มีระบบวาล์ว Auto คอยควบคุมไม่ให้แหนบเพิ่มแรงดีด ทันทีที่แหนบดีดตัวโช้คอัพโอนแมน Emu จะเพิ่มแรงหน่วงตาม แรงหน่วงทำงานสัมพันธ์กับการดีดของตัวแหนบ ควบคุมการดีดของตัวแหนบได้ดี และสปริงด้านหน้าได้ดีทำให้อาการสะเทือนดีดเด้งมายังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารโช้คอัพโอนแมน Emu ติดตั้งในรถกระบะทุกรุ่นทุกยี่ห้อ และ ISUZU V-Cross นุ่มนวลหนึบนิ่ง นั่งสบายโช้คอัพโอนแมน Emu ใช้ดี ใช้อึด ใช้ทน อย่าอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบายสนใจติดต่อเมิร์ด4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7